สวัสดีครับ ผมชื่อนายวาลิศ กรหัสนักศึกษา สี่ศูนย์หกห้าสองสามศูนย์สี่หนึ่ง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชานวัตกรรมการพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ฝึกงานอยู่ที่สวนครูองุ่นมูลนิธิกระจกเงากรุงเทพมหานครครับ
สวนครูองุ่นก่อตั้งขึ้นตามเจตนารมณ์ของ ครูองุ่น มาลิก ที่ยกที่ดินของเธอให้แก่สาธารณะโดยมูลนิธิกระจกเงาและมูลนิธิชวนา เพื่อสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้และพบปะผ่อนคลายสำหรับเด็กและบุคคลทั่วไป ปัจจุบันสวนแห่งนี้เป็นพื้นที่สาธารณะ มีห้องสมุดมนุษย์ ร้านแบ่งปัน ร้านกาแฟ และกิจกรรมสร้างสรรค์ เช่น นิทานหุ่นมือ ซึ่งเป็นไปตามความตั้งใจของครูองุ่นในการส่งเสริมการเรียนรู้และคุณธรรมในสังคม ผมเป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์ที่ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้และทำงานที่สวนครูองุ่น กรุงเทพมหานคร ซึ่งบริหารงานโดยมูลนิธิกระจกเงา พื้นที่แห่งนี้ถือเป็นแหล่งเรียนรู้และพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับชุมชน เปิดให้ประชาชนเข้ามาใช้ประโยชน์ในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม การศึกษาและการค้นพบปัญหาในระหว่างการฝึกประสบการณ์ ผมได้สังเกตและศึกษาจนพบปัญหาที่น่าสนใจว่า ประชาชนนำของมาบริจาคไม่สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ประจำจุดรับบริจาคในช่วงเวลาที่ทำการบริจาค ทางนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ได้มีการพูดคุยกับสมาชิกสวนครูองุ่นมูลนิธิกระจกเงาและผู้นำชุมชนพบว่ามีปัญหาเรื่องงบประมาณ ผู้จัดทำจึงเสนอให้นำอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้งานในชุมชนมาประยุกต์ทำตู้บริจาค และได้มอบตู้บริจาคให้กับสวนครูองุ่นมูลนิธิกระจกเงา แนวคิดนวัตกรรม จากปัญหาดังกล่าวทำให้ผมเกิดแนวคิดที่จะสร้างนวัตกรรมกระบวนการมีส่วนร่วมตู้บริจาคสิ่งของเหลือใช้สวนครูองุ่น เพื่อใช้เป็นพื้นที่กลางในการรวบรวมสิ่งของจากผู้ที่ต้องการบริจาค ก่อนจะถูกจัดเก็บและคัดแยกเพื่อนำไปส่งต่อให้กับผู้ที่ต้องการจริงๆ การดำเนินงาน กระบวนการเริ่มจากการศึกษาปัญหาและพูดคุยกับผู้เกี่ยวข้อง เพื่อให้เข้าใจความต้องการและข้อจำกัดของพื้นที่ ออกแบบแนวทางของตู้บริจาค ให้ใช้งานง่าย สะดวก และเหมาะสมกับการใช้งานในพื้นที่สวนครัวองุ่น ดำเนินการจัดทำตู้บริจาค พร้อมวางระบบการคัดแยกสิ่งของ โดยอาศัยความร่วมมือจากอาสาสมัครและชุมชน ทดลองใช้งานและปรับปรุงจากการสังเกตและรับฟังความคิดเห็นของผู้ใช้จริง ส่งมอบนวัตกรรมให้ชุมชนและสวนครัวองุ่นเป็นผู้ดูแลต่อ เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่อง ประโยชน์และความคาดหวัง ตู้บริจาคสิ่งของเหลือใช้นี้ จะช่วยให้การแบ่งปันเป็นไปอย่างเป็นระบบมากขึ้น สิ่งของที่จะถูกทิ้งกลับมามีคุณค่าและช่วยลดปัญหาขยะไปพร้อมๆกัน อีกทั้งยังเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่นำสิ่งของมาบริจาค อาสาสมัครที่ช่วยจัดการสิ่งของ ไปจนถึงผู้ที่ได้รับสิ่งของ และเจ้าหน้าที่สวนครัวองุ่นมูลนิธิกระจกเงา การพัฒนาแนวคิดครั้งนี้ทำให้ผมได้เรียนรู้กระบวนการคิด วิเคราะห์ และการสร้างนวัตกรรมทางสังคม แม้มันจะเป็นเพียงก้าวเล็กๆของนักศึกษาฝึกงาน แต่ผมเชื่อว่าตู้บริจาคสิ่งของเหลือใช้นี้ จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญในการเชื่อมโยงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และสร้างคุณค่าร่วมกันในสังคมครับ